ไม่ได้ไปไหน
อุ้ย ตรงหัวพอดีเลยอะถ้าลงมาก็คือ มหาซวยรวมกันอะที่มีเรามีแคทมีตอง
เออตลอด
<laughs> ถ้าอยู่รวมกันเมื่อไหร่ ซวยมันจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่าง
ใช่ คือปิดตอนนั้นปิดเราก็แบบเออปิดไหนดีวะ
เออเหมือนตอนนั้นไปโรงสี
เออ
ปิด
ปิด
เอ้ยตอนนั้นมีอีไพกับอีแพรด้วยหนิงน่าจะไปแล้ว
ใช่มีมี ใช่ตอนนั้นทะเลาะกันแบบไม่ได้ทะเลาะกันหรอกคุยกันเสียงดัง
เออ
<laughs> สองคนนี้อยู่ด้วยกันด้วย
ก็คือ เออก็คือเราอ่ะตอนตอนนั้นอ่ะเราอ่ะเป็นคนหาสถานที่เลยเราเป็นคนบอกว่าคาเฟ่เราก็
เออ
list มาไว้ประมาณสี่ห้าโหหลายที่มากเพราะว่าตองมาแต่เช้าช่วงวันนั้นอ่ะมารับเราไปรับอีแพรอีไพ
เออ
เราก็ขี่สวนกับอีแพรอีไพที่อีแพรอีไพเข้าใจว่าจะมาจอดรถที่บ้านเรามอไซค์เรื่องวุ่นวายชิบหายคุยกันไม่รู้เรื่องเออ
แล้วแล้วมันเป็นวันแรกที่เราไปเช้าใช่ไหมแล้วไอ้แพรบอกว่า เราไม่คิดเลยนะว่าตัวจะมาเช้าอ่ะ <laughs> เพราะว่าปกติเรามาบ่าย
เออ แล้วมันก็ตีกัน
มาบ่ายตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยโอ้โห มันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่อยู่เพราะว่าถ้าอยู่รวมกันอะ มัน <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกรอบจริงๆว่าเรามันเป็นอะไรกันวะ
แล้วก็อะไรนะทิพย์กับฟ้าถ้าอยู่ด้วยกัน มันก็จะ
นี่คือยำปลาทับทิมทอดสมุนไพร
ทอดปลาเหรอ กินก่อน
อันนี้คือจะออกจากระบบแล้วนะ เครื่องขา อันนี้ไปนะคะ
ใช่ฮะ
เนี่ย
สมุนไพร นั่นไงกูว่าแล้วทำไมไม่อ่าน
อืม
ทำไมไม่ผ่าครึ่งทิพย์ถาม
อ๋อ
อืม
เราชอบคำใหญ่ ชอบของใหญ่
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ
หิว
อืม
อุ้ย
บอกแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้นี่เราคือเราทุเรศเลยใช่ไหม <laughs> ทำไมเธอไม่สอนไม่บอกเรา <laughs> คนละสเต็ป ข้าวสามรส พริกน้ำปลา
เหมือนกิน ยำตะไคร้อ่ะ
ก็สมุนไพรนั่นแหละเนาะ
เหมือนกับน้ำจิ้มเขามันไม่ได้แบบว่าเข้มข้นมาก รสชาติจะจางๆหน่อย
อืม
จบ
เออ พูดดังๆด้วยดิ
อืม
พูดดัง
ไม่
ร้อยเราไปกินอย่างอื่นต่อ <laughs> ค่อยไปเจอกันตรงนั้นดีกว่า
บอกว่านี่มาถึงร้านอีกร้านหนึ่งแล้ว
ๆจะกิน กัน นี่ไงที่ถ่ายรูป
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่จริง
ใหญ่
เฮ้ยมันไม่ได้มีเนื้อใช่ไหม
มีเนื้อมีอ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มี มี
มีแต่หมูไก่ปลา
มีแต่หมูกับไก่
เออตกใจหมดโอ้
โอ้แม่งปักคนเลย
มองมอง
หอมด้วย
งั้นน่ะขอเป็น
หอมทอด
แห่
มันคือหอมทอด
อืม
<laughs> มันกรอบแหละ <laughs> มันกรอบ
โอเคอ๋อมันกรอบ
อุ้ยอันนี้หมู
แหละ ซองมันไปละ
น่าจะเป็น
อันนี้หมูอะไรอ่ะ
กระเทียมพริกไทยดำ
ไก่ดำไหม ดำขนาดนั้นน่าจะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
นุ่มไหม
นุ่ม
ไหนหอมทอด
ไม่มีซอสมะเขือเทศอ่ะ
มันจะหวานหวานเว้ยหอมทอดมันจะหวานหวาน
นะคะ
หอมหวานหอมหอมไง
หอมทอดมันจะหวาน
แต่ว่าถ้ากินกับซอสนี้มันจะเลี่ยนว่ะไม่เขาไม่อ๋อ
อะไรเออ
นี่ก็ไม่ได้มองเลยอ่ะ
ซอสมะเขือ
ใช่เอาไหม
เบอร์เกอร์ก็มีเนื้ออีกอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช
อุ้ย่ได้เนื้อเยอะมากเลยนะ
ใช่เหมือนน่าจะได้นี่เดี๋ยวนี่ให้ดูเนื้อเบอร์เกอร์ข้างในนะคะ
มันต้องกินอย่างนี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแหวกค่ะแหวกอืม
ชิ้นหนา
ชิ้นหนาอยู่เด้ไม่ธรรมดานะคะ
ตอนแรกอยากถ่ายคลิปนะแต่ที่เราไม่ถ่ายคลิปเพราะอะไรรู้ไหมเครื่องเต็ม
ฉันทำ ฉันทำเอา
พูดนะ
เออคือเออ
ตัวสะอาดฆ่าเชื้อแล้ว
เอออย่าเป็นเลยยูทูบเบอร์เป็นคนให้ได้ก่อนเป็นคนปกติที่เขากินกันปกตินะให้ได้ก่อนโอเคครับ
อยากกินอันนี้คือปลาใช่ไหม
ใช่จ้า
ปลา เหมือนเพื่อนหิวอ่ะ
ใช่
ใช่เราอยากกินขอมะนาวแล้วกันเพื่อนผมไม่กินมะนาวเนาะ
ลงมา
เดี๋ยวนะ
นี่คือปลา
โอ้โหว้าว
อืม อืม
แล้วกินเปล่าๆก่อนนะกรอบ
กรอบกรอบแป้ง
แค่นี้เลยเหรอ
กรอบแป้งปลามันละลายไปเลย
เราต้องคำใหญ่ๆ
เนี่ย
เอา ใหญ่ไปปะ
ไม่น่าจะหมดอ่ะ
เอามา
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเพื่อนไม่ได้ยุนะ
เออ ไม่หมดหรออืมเนาะแป้งนุ่มมากแป้งแบบมูฟเข้าไปเลยอ่ะเนื้อแน่นอยู่นะ
ใช่ไหม
ไทยดำอืมอะไรคะ
ไปไป
เนื้อนุ่มนะคะอ่าเนื้อนุ่มถือว่ากินสามคนน่าจะอิ่มเผลอๆอาจจะไม่หมด
หมด
เพราะว่ามากับตอง
ใช่
อันนี้อันนี้แบบกินสี่คนน่าจะกำลังดีเลยนะกำลังขอกินก่อนนะคะจัดไปด้วยเบอร์
กินกินก่อน
โฟกัสซิโร่
เอ
บินโดรน
เนื้อวัวเยอะมากเลย ใช่ ลองอันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้
อันนี้มันคืออะไรวะ
เราว่ามันอร่อยดีนะ มันละลายในปากเลย น่าจะปลานะนี่ไก่
ไก่เหรอ
น่าจะไก่
น่าจะไก่แหละ
ปลา
เอาปลาเหรอ
เอาเหรอ ลองกินดู
เป็นปลาเฉย
มันมัน มันกรอบแล้วมันก็ละลายไปเลย
ปลา
เอาเอาเอามือไว้ไหนเอาเอา
โอ๊ย
จิ้มผักเอาข้างนอกอืม
เอาแต่ขนมปังนะ อ๋อ คิดว่าจะเอาแต่ขนมปัง
เอาอยากได้ผักทำไมมันไม่ได้ เออ นั่นแหละมา กินมือได้ก็อยากกินอยู่
อยากกินมือแล้ว นี่คำใหญ่อยู่นะ หมดอะ หมดอะ หมดอะ
อืม
นุ่ม
ขนมปังนุ่มมาก
เนื้อก็นุ่ม เนื้อหมูอะ
เนื้อเนื้อหมูเหรอ
ใช่
เนื้อหมูก็นุ่ม
โอ้ยละลาย
เขาให้แบบ จุ๊
เฮ้ยเนี่ย แม่เราต้องชอบแน่ มันไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
อืม
ไม่ต้องเยอะ
มันนุ่ม
ต้องให้แม่มากินนะ
ใช่ ต้องให้แม่มากิน
แบบชิ้นนี้คือแบบใหญ่มาก ยาวมากและใหญ่มาก
ไม่ต้องกินเลย
ใส่พริกไทยเข้าไป ใส่พริกไทยตรงไหน
เรา เราว่าพริกไทยเขาจะหมดวันนี้แหละ
นะคะ ใส่พริกไทยตรงเฟรนช์ฟรายค่ะ
เรามันเลี่ยน
พริกไทยตรงไหนไม่ใส่นะคะใส่พริกไทยตรงเฟรนช์ฟราย
กินแบบสะใจเฮ้ยเราต้องบีบมะนาวด้วยดิ
อ่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
นี่
อยากให้เพื่อนเป็นผู้ชายมากเพราะว่าเพื่อนจะได้บวชเป็นพระเพื่อนใช้ชีวิตแบบ เพื่อนจะได้ใช้ชีวิตแบบ
อยากบวชอยู่แต่ว่าบวชไม่ได้
อุ้ยหลุด
อืม อืม หอมมะนาว
หอมมาแล้ว
บีบมะนาว
อร่อย